สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดี
ขอบคุณครับ
แฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องเติ้ลทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องเติ้ลในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวรอซาวเดี๋ยวรอซาวสักครู่นะครับเดี๋ยวให้น้องอ้อม
ผมก็
จับรางวัลให้กับท่านผู้ชมสักสักสองรางวัลแล้วกันขออนุญาตสักครู่เดียวนะครับ
ครับผม
นะฮะ ให้น้องอ้อมจับรางวัลสักสองรางวัลนะครับนะฮะให้กับท่านผู้ชมนะครับเชิญตรงกลาง
ถือให้ไหม
ครับผมสีนะครับเบอร์อ่ะเดี๋ยวสักครู่เดียว นะครับ อ่ะ สีฟ้านะครับนี่เป็นสีฟ้านะครับเบอร์อะไรเดี๋ยวเราจะบอกนะครับ เบอร์อะไรครับน้องอ้อม
สีฟ้า เก้าศูนย์ ค่ะ
เก้าศูนย์นะเก้าศูนย์
สีฟ้าครับเบอร์สีฟ้า สีฟ้าเก้าศูนย์ครับ นะครับผมนะฮะ รับล่มไปหนึ่งคันครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะ ให้น้องอ้อมเป็นคน แจกเลยนะครับขอบคุณนะฮะ ขอบคุณครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องอ้อมจับอีกหนึ่งรางวัลนะครับผม ให้น้องอ่ะน้องชายคนเล็กแล้วกันนะฮะอ่า นี่อ่ะสีเหลืองนะครับรอลุ้นนะครับท่านผู้ชมรอลุ้นนะครับ เบอร์อะไรครับ
สองสองครับ
สีเหลืองสองสองครับ สีเหลืองสองสองของใครครับ ดูนะครับดูดูดูตามหางบัตรเลยนะครับมันจะเป็นใบสีเหลืองนะครับมียังครับมียังครับ เอามาแล้วโอเคนะครับผม อ่า ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมเบอร์สองสองโอเคครับ
ขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยนะครับ
ครับผมมอบความสำราญให้กับท่านผู้ชมทางด้านหน้าเวทีต่อเลยนะครับ
ครับผมก็ขออนุญาตนะครับ เป็นเกียรติมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ก็ขอร้องสักหนึ่งเพลงนะครับ ให้กับน้องชายนะครับร่วม Happy Birthday นะครับ
นี่เราจะมี ไม้ทำบุญนะครับร่วมกันทำบุญได้เลยนะครับ พระป่าร่วมกันทำบุญได้ทุกๆท่านเลยนะครับ
ทำบุญร่วมกันเยอะๆนะฮะ หากที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอาย อายบ่เคยสิทำร้ายมัน อายนี้แค่เพียงเจียมตัวก่อนทุนหัวสิมาผัวพัน โปรดอย่ามาทิ่มความฝันที่อายเลยนะ บอกเคยให้ใจกับใคร ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แส ผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี ขอบคุณครับ สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้หัวที่เฮ็ดแบบนี้อายมีเหตุผล ขอบคุณพี่ใหม่นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอ้อมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่มีกำลังใจมาให้นะครับ บ่เคยให้ใจกับใคร ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้หัวที่เฮ็ดแบบนี้อายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อายบอกเคยหักใครหลายคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเชื่อใจอายเด้อ อายหักเจ้าก็ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บอกเคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บอกเคยรักใคร ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนนะครับก็เป็นตัวแทนของบ้านไพรนาคนะครับ ผมเคนพรนารายณ์นะครับ และน้องอ้อมณฐามณีและน้องสมาร์ทภูทะเนศนะค ก็ ขอกล่าวอวยพรนะครับเรื่องในวันเกิดของน้องเติ้ลนะครับน้องโนออนนะฮะก็ขอให้น้อง ชุก มีแต่ความสุขนะครับความร่ำรวยความสำเร็จความเจริญนะครับ
ครับผม
แล้วก็อยากจะบอก เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับว่าถ้าหากว่าท่านรักคนคนนี้นะครับรับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังนะครับน้องเป็นคนดีมีน้ำใจนะครับช่วยเหลือทุกๆคนเสมอมาก็ฝากน้องๆเอาไว้ด้วยนะครับขอให้รักน้องนานๆนะครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้บ้านมาลัยนาคสักครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับผม ในช่วงโอกาสนี้เพื่อไม่ให้การล่าช้าและเสียเวลาพบกับพระเอกอมรชัยไวยหวานจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับเดี๋ยวเราจะให้ คนลงไปแจกไม้นะครับช่วยกันทำบุญนะครับร่วมกับผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับต่อไปครับฟังจากบ้านไวยหวานนะครับโดยน้องเยวอมรชัยไวยหวานครับเสียงปรบมือสักนิดนึงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีแอมตับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยังไงก็
ครับผม
ฟังพวกผมสามคนสักสองผลงานเพลงแล้วกันนะครับ
อยากมีรถสักห้าสิบคัน อยากมีบ้านสักห้าสิบหลัง อยากมีตังค์สักห้าสิบล้านเอาไปให้ดู
แต่มีเพียงรถเครื่องหนึ่งคัน และมีบ้านเล็กเท่าดังโน ยอดพระทูน้องจึงไม่แลแม้แต่ หางตา
พี่จนใช่ไหมขวัญใจจึงทำไม่แค่ มีหนุ่มเศรษฐีตามแจโอแม่กฐินบ้านนา คนรักจริงนั้นเธอไม่สน
จ้า
ไม่สนไม่สนใจ คนร่ำรวยเธอคงถูกใจ ถูกใจแก้วตา คนมั่งมีเขาคงดีกว่า คนจนนั้นคงไร้ค่ารักแท้แพ้เงินตรามานานแสนนา
ฝากพวกเราสามคนเอาไว้ด้วยนะครับ
น
สวัสดีครูอ๋อยด้วยนะฮะ สวัสดีนะครับผู้ชมทุกท่านนะฮะ ฟังจากผมน้องเกียวมอนชัยนะครับ แล้วก็น้องฟุกรณพีน้องออฟอสูรขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี น้องเติ้ลด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับช่อดอกไม้นะ ขอให้รวยให้รวยนะฮะ บอกว่ารักสักห้าพันครั้ง บอกดังๆสักห้าหมื่นหน เกิดมาจนน้องจึงไม่สนน้องจึงไม่ฟัง
หากวันใดที่รวยเท่าฟ้า จะไม่มางอเลยสักครั้ง
สวัสดีครับขอบคุณครูอ๋อยด้วยนะฮะ
ไม่ต้องมานั่งนอนอ้อนวอนให้อ้อนอ พี่จนใช่ไหม
ขอให้รวยๆนะ
ขวัญใจจึงทำไม่แคร์มีหนุ่มเศรษฐีตามแจโอแม่กฐิน บ้านนา
คนรักจริงนั้นเธอไม่สน ไม่สนไม่สนใจ คนร่ำรวยเธอคงจะถูกใจ ถูกใจแก้วตา คนมั่งมีเขาคงดีกว่า คนจนนั้นคงไร้ค่า รักแท้แพ้เงินตามานานแสนนาน
พี่จนใช่ไหม
เชื่อ
ขวัญใจจึงทำไม่แคร์มีหนุ่มเศรษฐีตามแจโอแม่กฐินบ้านนา
ว่า ลุย
คนรักจริงนั้นเธอไม่สน
ขอบคุณรางวัลจากมี่ด้วยนะ
ไม่สนไม่สนใจ คนร่ำรวยเธอคงถูกใจ
ขอบคุณมี่ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วย
ถูกใจ แก้วตา คนมั่งมีเขาคงดีกว่า คนจนนั้นคงไร้ค่า รักแท้แพ้เงินตามานาน
อ้าวน้องเยล
แสนนาน
เชื่อ คนรักจริงนั้นเธอไม่สน ไม่สนไม่สนใจ คนร่ำรวยเธอคงจะถูกใจ ถูกใจแก้วตา คนมั่งมีเขาคงดีกว่า คนจนนั้นคงไร้ค่า รักแท้แพ้เงินตามานานแสนนาน ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากมี่ แล้วก็ขอบคุณครูอ๋อยด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอให้ร่ำให้รวยนะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจอะไรน้ำใจที่มอบให้กับพวกเราด้วยนะฮะ
เดี๋ยวฟังจาก ผมสามคนอีกสักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะครับ ศิลปินในค่ำคืนนี้มากมายกันเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาร่วม Happy Birthday ให้กับน้องชายนะครับก็คือน้องเติ้ลนะครับ
ครับผม ครับผมยังไงก็
พีเติ้ล
ขอให้น้องเติ้ลเจริญ
โนออนนะฮะ
เดี๋ยวฟังอีกสัก
รุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวฟังจากพวกเราอีกหนึ่งผลงานเพลงครับผม
ผลงานเพลงใหม่ๆน่ารักน่ารักนะฮะ เชอะเฮ้ ว้าว สวัสดีผู้ชมทางด้านไลฟ์สดด้วยนะครับ
สวัสดีครับ รู้มันเป็นเวรกรรมหรือแม
ชะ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 
่ ที่ให้ชีวิตฉันต้องมาโดดเดี่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หันไปมองไม่มีใคร เล
อินเทอร์เน็ต
ยเอามีฉันคนเดียวที่ยืนโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ จึงเข้าไปพบหลวงตา
สาธุ
และพูดไปว่าไม่มีใครรักผมเลย
ว้า
หลวงตาตอบกลับ
เฮ้
และพร้อมกับเอ่ยบอกว่าผมว่าหลวงตาต้องการช้า
ไป
ไป
คงมีแต่พระที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นนั่นแหละที่มันรักจริง
พระไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังติ่งแล้วมาติ่งลิงติ่งติ่งติ่งยิงจึงจึงจึง
วะ ชะเฮ้เฮ้ เจอเจอ ขอให้น้องเติ้ลมีความสุขในวันคล้ายวันเกิดปีนี้นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงพวกพี่ก็มาร่วม
ครับผม
ยินดีกับความสำเร็จของน้องชายด้วย
ถูกต้องครับ
ขอให้รวยๆนะฮะ
ดังๆในทุก
จัดไป
ทุกๆปีเลยนะฮะ
เยี่ยมเลย เชี่ย
เข้าไปพบหลวงตา แล้วพูดไปว่าไม่มีใครรักผมเล
เฮ้เฮ้
ย หลวงตาตอบรับและพร้อมกับเออบอกกับผมว่าหลวงตาต้องการฉัน เอ้าเอ้า
คงมีแต่พระที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นนั่นแหละที่มันรักจริง
ไป
มาไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งแต่บาลิงลิงติ้งลิงติงติง
ว้า
อ่ะคงมีแต่พระ
มีแต่พระ ที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นนั่นแหละที่มันรักจริงป่าไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังติงแล้วมาติงลิงติงลิงติงลิงชึบชึบชึบ
ป่าไม่หมด เจอเจอเจอขอบคุณครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณครั
บเสียงตบัมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสามคนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
บ ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวฟังจากทีมงานบ้านครูขวัญกตัญญูกันต่อเลย
ถูกต้องครับ
อ๋อจับฉลาก
ขอเก็บอ๋อจับจับฉลากเปียวเปียวจับก่อนขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
เอาใบเดียว เดี๋ยวสักครู่นะครับ
นี่
หมายเลข
สาวเปิดรางวัลอลังการงี้เหรอ หมายเลขที่ออก
อะไรฮะ
หนึ่งหก
อ่า
สีฟ้าครับสีฟ้าหนึ่งหก
สีฟ้าหนึ่งหกครับ
หนึ่งหกสี
มีไหมครับ
ดูหมายเลขของตัวเองได้เลยนะครับใครหมายเลขสีฟ้านะครับเลขหนึ่งหกนะครับ
ฟ้า ครับผม สีฟ้า
เราให้กำหนดเวลาเพียงสามวินับหนึ่ง
นับ
อ่า
นับสอง
บอกไม้บอกมือหน่อยแล้ว
สอง
นับสาม หมดเวลามีไหมครับ มีไหมครับมีไหม
มีไหมจ๊ะ
อันนั้นที่คุยกันใช่เรื่องเบอร์ไหมครับ
เอาไงพี่จับต่อไหม
มีไหมครับ
จับใหม่จับใหม่
อาจับใหม่จับใหม่นะฮะแก้ตัวแก้ตัว
โอเคเดี๋ยวจับใหม่นะครับ อ่ะงั้นเปลี่ยนสีบ้างเปลี่ยนสีบ้างเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองหมายเลขที่ได้
สองสาม
สองสามโอ้โห
อ่าโอเคเดินมารับได้เลยนะครับ
ได้แล้วฮะได้แล้ว
ขอบคุณครับ
เจอผู้โชคดีแล้ว
นำเงินสดมา หนึ่งพัน บาทเพื่อแลกของรางวัลไปนะฮะ
เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าไม่ต้อง
ช่วงนี้กำลังร้อน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไม่การเสียเวลาเดี๋ยวให้ศิลปินท่านอื่นร้องเลยขอบคุณนะครับ
อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณแม่รับของขวัญไปเลยเอ่อ อ่ะปีเตอร์ปีเตอร์ให้แม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ